สวัสดีครับ พบกับช่อง HiJACK Story ครับ วันนี้เราจะมาวิ่งที่งานจอมบึงมาราธอนในระยะทาง สี่สิบสอง โล งานนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ สามสิบแปด เดี๋ยวเราไปดูเลย สวัสดีครับ พบกับช่อง HiJACK Story ของเราครับอ๋อวันนี้เรามาวิ่งที่งานจอมบึงมาราธอนครับ ครั้งที่ สามสิบแปด อ่ะต้องบอกเลยครับว่าสนามนี้เป็นสนามแรกของผมเลย จอมบึงเนี่ย ได้ยินข่าวคราวตั้งแต่เข้าวงการมาว่าสนามนี้เป็นสนามในตำนาน อ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวขอไปวอร์มร่างกายกันแล้วกัน วันนี้จะรอดหรือจะร่วงเดี๋ยวเราต้องไปรอติดตามกันครับผม ไปกันเลย นี่กองเชียร์นอนรอในรถกันนะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับ มาแล้วครับก็ถึงบรรยากาศงานของจอมบึงมาราธอนครั้งที่ สามสิบแปด แล้ว คนก็ค่อยทยอยมากันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไปยืดเหยียดสักหน่อยก่อน ครับนี่คือบรรยากาศงานจอมบึงครั้งที่ สามสิบแปด ครับ ทีมงานที่นี่จัด สถานที่ได้สวยงามมากเลย ตกแต่งไฟสวยงามมากเลยครับ นี่ก็คนก็ค่อยๆทยอยกันมาฮะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นกองเชียร์ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย
ค่ะเรามีนักวิ่งเกียรติยศสามท่านที่จะมาร่วมวิ่ง
เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วครับ ก็จะปล่อยตัวในระยะทางมาราธอนหรือ สี่สิบสอง กิโลครับ นี่ตอนนี้ก็มา standby ที่หน้าจุดปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการปล่อยตัวกันครับ เอาละครับ พี่หนุ่ยพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไปลุยๆครับ
บ้านเกาะนะครับ น่าจะเป็นชุมชนแรกนะครับที่นักวิ่งกำลังวิ่งผ่านนะครับ
ชนะตัวเองได้อย่างที่ต้องการนะคะ มีความสุขทุกท่าน
ตอนนี้กำลังกำลังจะเข้าโลที่สามครับตอนนี้ก็ไปด้วยเพจประมาณ สี่สามสี่สี่ จะลองประคองดู แล้วก็ข้างทางนี่จะมีกองเชียร์ค่อนข้างเยอะเลย อ่ะพี่ๆก็ตามตามกันมา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกองเชียร์นะ แต่ตอนนี้เข้ารถที่สี่แล้วครับตอนนี้ ก็ประคองเพจไป สี่ สี่สาม สี่สี่เหมือนเดิม ก็มีพี่ๆหลายท่านที่ สนุกดี ฮะ กองเชียร์เยอะครับตลอดทางเลยตอนนี้ ดูฮะ โลที่เจ็ดแล้วครับตอนนี้ มาพร้อมกับปวดท้อง สงสัยต้อง หาห้องน้ำ แวะอีกแล้ว ตามสูตรไฮแจ็ค ลุยครับ ต้องบอกเลยครับว่างานจอมบึง เป็นครั้งแรกรู้สึกประทับใจเส้นทางมากขนาดวิ่งมาแค่แปดโล ฮะ คือทางมัน ก็มีไฟตลอดทาง ตอนนี้นะในแปดโลนี้นะ อากาศวันนี้ก็ถือว่าเย็นดีฮะ ปัญหาหลักตอนนี้คือ ปวดท้องอีกแล้ว ลองลองฝืนๆไปกัน ไม่ไหวก็แวะ ลุยต่อครับ สิบสองโลครับตอนนี้ ตั้งแต่โลแปดมา เป็นทางแบบ มืดๆเหมือนทางก่อสร้างนิดนึงแต่ก็วิ่งดีฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอห้องน้ำ ฮะลุยต่อ ลงแล้วครับเมื่อกี้ ฟิน ไปลุยกันต่อ ลุยกันต่อลุยกันต่อ กำลังจะเข้าโลที่สิบสามตอนนี้ ประคองเพจไป สี่สามสี่สี่ ลุย สิบหกโลครับตอนนี้ ไปครับยาวไปอยู่ ตอนนี้สิบเจ็ดกำลังจะเข้าสิบแปดครับตอนนี้ อากาศเย็นดีครับวันนี้ ฮะ ดูดิภารกิจเราวันนี้จะทำ New พี บี ได้หรือเปล่า อากาศดีครับเส้นทางดี ลุยต่อ เมื่อกี้มีพี่ๆกองเชียร์ตอนนี้อยู่โลที่สิบเก้าครับกำลังจะเข้ายี่สิบ มีพี่ๆที่มาเชียร์นับอันดับตั้งแต่หนึ่ง จนถึงสุดท้ายเอ้ยจนถึงผม ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ได้ได้ ลุยต่อครับ จะครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ อีกร้อยเมตรเข้ายี่สิบเอ็ดโลตอนนี้กำลังจะสวน ที่หนึ่ง overall ครับ ฮะ ถ่ายรูปแป๊บ เดี๋ยวไปดูที่หนึ่งฮะ ใกล้ถึงจุดกลับตัวแล้วตอนนี้ ข้างหน้านะครับจุดกลับตัว กลับตัวโลที่ประมาณยี่สิบสี่ ฮะ กลับตัวก่อนคราวนี้ โอ้ครึ่งทาง เออ ตัวแล้วครับตอนนี้ ดูต่อ ช่วงนี้จะมืดนิดหน่อยฮะ ไฟไม่ค่อยมีช่วงนี้ ฮะมีไฟครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศพี่ๆที่กำลังวิ่ง marathon กัน สู้ครับ มืดนะครับตอนนี้ ตอนนี้เข้าสู่โลที่สามสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นโลพิศาจ แล้วก็ เหมือนตะคริวกำลังจะเริ่มมา ช่วงนี้บอกเลยครับว่าเป็นโลที่สามสิบจะเข้าสามเอ็ดละ ชอบตายระยะนี้ฮะ ก็คือตะคริว จะค่อยๆตัดตอดขาแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ ตอนนี้เข้าโลที่สามสิบห้าแล้วครับตอนนี้ ไหลมากับพี่ๆระยะ marathon ฮะ ต้องขออภัยนะครับตอนนี้ ไฟไม่ค่อยมีเดี๋ยวไปเพิ่มแสง <laughs> ตอนนี้เหลือระยะทางอีกประมาณ เจ็ดโล เราไปดูกันต่อ จะรอดหรือจะร่วงเดี๋ยวจังหวะตรงที่มันเป็นไฟเดี๋ยวถ่าย บรรยากาศให้ดูนะครับ ตอนนี้มันจะมืดๆหน่อย อ่ะ ด้วย นั่นเป็นผู้นำยี่สิบเอ็ดโล สามสิบเก้าครับตอนนี้ โคตรลาเลยตอนนี้ เหลืออีก สองโล กับอีก หกร้อยเมตรจะรอดไหมเราต้องไปคอยดู ก็ต้องคานตอนนี้คานไปประมาณเพจห้าครึ่งฮะ ยังเหนื่อยเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็มีนักวิ่ง ยี่สิบเอ็ดโล สิบโล ตามมาเรื่อยๆลุยฮะ แตก แตกแตก ใกล้แล้วครับ ตอนนี้สามชั่วโมงยี่สิบสองเหลือระยะทางอีกประมาณ ห้าหกร้อยเมตร แต่คิวมามากเลย ตอนต้องค่อยๆไปตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับตอนเข้าเส้นชัยนะ จะเข้าเส้นชัยแล้วโว้ย ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ระวังเนินนะครับ ตรงนี้เนินนะระวังนะครับ
ร้อยเมตร
ตรงนี้เนินนะครับ ระวังเนินนะครับเพราะสุทัศน์ระวัง ระวังเนินนะครับ
สามชั่วโมงครึ่ง ฮู้
นะคะห้าสิบเมตรในประมาณนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวหยุดทันทีที่วิ่งเข้ามาจะชนได้หรือจะบาดเจ็บนะคะ
เฮ้ย
มาแล้วนะครับกำลังมาอีกหนึ่งท่านนะครับอันดับสองระยะฮาล์ฟ marathon หญิงนะครับ
มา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 
กำลังจะถึงเส้นชัยแล้วคุณชนิดานะครับหรือหมอพิโย ยินดี
เดี๋ยวหยุดทันทีที่วิ่งเข้ามาจะชนได้หรือจะบาดเจ็บนะคะ
มาแล้วนะครับกำลังมาอีกหนึ่งท่านนะครับอันดับสองระยะฮาล์ฟ marathon หญิงนะครับ
มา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 
กำลังจะถึงเส้นชัยแล้วคุณชนิดานะครับหรือหมอพิ
โอ้ถึงสักทีครับระยะทาง สี่สิบสอง โล วันนี้บอกเลยว่า New พี บี <laughs> รู้สึกฟินมากๆเลย ก็วันนี้ใช้เพจไป สี่ห้าสอง ครับ จบสอเอ่อจบจบประมาณ สามชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด ตั้งใจไว้แล้วว่าจะเอา สามชั่วโมงครึ่งรู้สึก โอเคตามเป้า แต่ต้องบอกเลยครับว่าโลท้ายๆเนี่ยขาไม่ไปเลยขาล้ามากๆเลย แล้วก็จะมีช่วงที่แบบบางช่วงที่มันไม่ได้ถ่ายเลย เนื่องจากว่ามันมืดครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เข้ามาเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ฟินมากเลยครับตอนนี้ อากาศก็ดี นี่ครับกองเชียร์
<laughs> หนาว
เก่งไหม
เก่ง เก่งมาก
<laughs> หนาวไหม วิ่งไหม
ไม่
<laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวขอไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันครับตอนนี้เรามาทำอะไรฮะ
เรามาถ่ายรูปแล้วเราก็รอรับลูก
นี่เออ เรามาดูของกินงานจอมบึงฮะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งแล้วกัน มีอะไรบ้าง <laughs> เพียบเลย
แซ่บ
ผลไม้เพียบเลยฮะ แตงโม นี่ เกี๊ยว มาม่า
เจริญอาหารมากค่ะ
<laughs> นี่คน นี่คนวิ่ง นี่คนนอน
วิ่งมาเหนื่อยมาก
<laughs> อ่ะ กินกันก่อน
หิว
เมื่อสักครู่นี้ครับกำลังจะเตรียมกลับแล้ว กำลังจะเตรียมกลับออกจาก สถานที่การแข่งขันแล้ว แต่เมื่อกี้เขาโทรมาหา แฟนผม เขาโทรมาว่าอะไร
ให้ไปรายงานตัวได้ลำดับที่แปด
ผมไม่รู้ไงว่ามันลำดับที่แปดมันได้รางวัลอะไรเนาะแต่ว่าเขาให้ไปรายงานตัว อาจจะเป็นรางวัล gift voucher เล็กๆน้อยๆหรือเปล่า แต่ก็ตื่นเต้น
เก่งมากๆครับคุณพี่ยินดี
<laughs> นี่ นี่ แปดรุ่นฮะ
อ่ารุ่นแปดรุ่นแปด
ติดกับเขาเฉย อ่ะเดี๋ยวไปรับรางวัลกัน
ไหน
ได้เฉย ติดกับเขาเฉย
ไหนขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ นี่
<laughs> ที่แปด marathon จ้า
เก่งจังเลย
และมารับถ้วยรางวัลได้ที่บริเวณศูนย์อาหาร
อ้า ว นี่เป็นไงล่ะ เออนี
ส่วนของประเภทรางวัลและ รุ่นอายุ
่
ฮ่าฮ่าอันนี้มาปิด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 คลิปของจริงแล้วครับ ก็ก็ก็เมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าเรากำลังจะเตรียมตัวที่จะกลับแล้ว แต่อยู่ดีๆทางทีมงานของทางจอมบึงมาราธอนครั้งที่ สามสิบแปด เนี่ย น้องๆที่เป็นสตาฟนะเขาโทรมาหาแฟนผม บอกว่าอันดับที่ แปด ได้รางวัล ก็เลย อ้าว ดีใจสิครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าไอ้ระระยะมาราธอนนะครับ มันจะมันจะแค่ห้าลำไอ้ห้าลำดับ แต่ไปมามันให้เป็นสิบลำดับ แล้วผมได้อันดับที่ แปด พอดี โอ้โห ดีใจมาก สุดยอด ดีใจอะพูดไม่ออก <laughs> โอเคครับ ครั้งหน้าจะเป็นงานอะไรจะไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ่อ